หนูจะเอาอะไรคะ บอกคุณแม่สิว่าหนูต้องการอะไร ขอมือ ขอมือค่ะ มือมาค่ะ มือมือ ขอมือเร็ว มืออะ คุณแม่ขอมือก่อน ขอมือก่อน ข้างไหนคะ ข้างนี้ อีกข้างไง เก่งมาก อีกข้างหนึ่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 ง ไม่ให้แล้ว งอน ขอมือก่อน เก่งมาก ข้างนี้ เก่งมาก ข้างนี้ ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งลูก เอามา ขออีกทีได้ไหม อีกที เก่งมากค่ะ อีกข้าง เก่งมาก อีกข้าง เก่งมาก อีกข้าง เก่งมาก ตาหนูแล้ว ดาจี้ ขอมือคุณแม่เลย ดาจี้ ถ้าไม่ให้มือไม่ได้ขนม มือมาเร็วลูก ขอมือ จี้ขอมือก่อนเร็ว ขอมือเก่งมาก ข้างนี้เหรอลูก ข้างนี้ เอามือมา ขอมือแม่ก่อนเร็ว ดาจี้ ขอมือ เก่งค่ะ อีกข้างหนึ่ง เก่งมาก ข้างนี้ก่อน เก่งที่สุด อีกข้างหนึ่ง โอ้โห เก่งมากค่ะ ข้างนี้ เก่ง เก่ง เก่งที่สุด อีกที อีกทีนะคะ เดี๋ยว อีกทีนึง อ่ะ เอามา โอเค ขอบคุณนะคะ ข้างนี้ อ่ะ ไม่ให้หรอ ข้างเดียวเหรอ ข้างนี้มาก่อน อีกทีหนึ่งลูก อีกทีหนึ่ง ให้ อีกทีหนึ่ง ขอมือนี้ก่อน ขอมือนี้ค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ ข้างนี้ก่อน ข้างนี้ให้คุณแม่ก่อน ไม่ให้ความร่วมมือเลย ข้างนี้ อ่า เก่งมาก ข้างนี้ เก่งมาก ข้างนี้ เก่งมาก ไม่ยอมกันแล้วค่ะ ไม่ยอมกันแล้วค่ะ กลัวไม่ได้ ไหนคะ ใครจะกินขนมบอกคุณแม่สิ ไหน ยืน จะยืน เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เหยียบหัวพี่โมช่านะคะ น้องดาจี้ อ่ะ พี่โมช่า พี่โมช่ายืนได้ไหมลูก ไม่ได้ โมช่าแก่แล้ว โมช่าไม่ต้องยืนลูก ให้รางวัล ให้รางวัล เก่งมากค่ะ เก่งทั้งสองคนเลย เยี่ยมมาก